FC บ่าวศักดิ์ว่า งวดนี้รัฐบาลไทยดีใจกับคนที่ถูก 59 เม็ดเดียว 59 ถูกเย้อะมาก
อาจารย์เนาะ โอ
2 ก็เกือบแตก 3 ตัวงวดเมื่อกี้ก็ 65 กับ 59 ทั้งบนทั้งล่าง
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel แล้วก็ทางช่อง แฟนเพจนะครับท่านผู้ชมวันนี้ วันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะครับท่านผู้ชมผมเดินทางมาที่บ้านของอาจารย์แซมนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ผลฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเมื่อวานออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายท่านก็มีโชคมีลาภนะครับท่านผู้ชมครับคือ ที่ผมได้ปล่อยคลิปอาจารย์แซมออกไปนะครับผมก่อน ประมาณวันที่ เท่าไหร่นะก่อนสิ้นเดือนคลิปหนึ่งแล้วก็เมื่อวานตอนเช้าๆนะครับผม อีกคลิปหนึ่งนะครับผมปรากฏว่าอาจารย์แซมยังย้ำตัวเดิม 5995 เม็ดเดียว นะครับผมเม็ดเดียวเลยนะครับผมเป็นตัวเลขแนวทางที่ไม่เยอะนะครับผม แล้วก็ปรากฏว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเพราะว่า6กับ9นี้เป็นตัวเดียวกัน นะครับท่านผู้ชมครับก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตามต่อกับอาจารย์แซมนะครับผมตามต่องวดเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ยังไม่รู้ว่าอาจารย์แซมจะมีแนวทางอะไรให้เราหรือเปล่าหรือว่า จะมีการ ปล่อยตัวเลขกันอีกยังไงหรือว่าอาจารย์แซมพร้อมจะปล่อยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมมาที่บ้านอาจารย์แซมแล้วนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาตามต่องวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม นะครับ 2567 นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับนะครับผม รถทะเบียนอาจารย์แซมนี้ เข้าตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผม นะครับท่านผู้ชมครับก็เลขที่อาจารย์ให้ก็เกี่ยวกับ ทะเบียนเลขของอาจารย์นะครับผมเลขรถอาจารย์นะครับผมแต่ก็ นะครับ ไปเกี่ยวกับความฝันของอาจารย์ด้วยนะครับผม ซึ่งนะครับผม โค้งสุดท้ายเลยอาจารย์แซมฝันบอกว่าโดนตำรวจจับนะครับท่านผู้ชม นะครับโค้งสุดท้ายอาจารย์แซมฝันว่าโดนตำรวจจับนะครับแล้วก็มีคน ผู้หญิงนะครับผมมาบอก เลขเอาลอตเตอรี่มาให้เป็นลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับท่านผู้ชม นะครับตามที่ความฝันที่ผมจับใจความได้วันนั้นที่อาจารย์แซมบอกเรา นะครับ เดี๋ยวมีกำหนดการอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้ง FC อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูที่ห้องพระ นะครับของอาจารย์แซมนะครับผม หลายท่านเคยมาถึงบ้านอาจารย์แซมแล้วนะครับผมหลายท่านก็ยังไม่เคยได้มานะครับผมก็ อยู่ที่บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบนะครับจังหวัดสุรินทร์ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปหาอาจารย์แซมนะครับผมเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์แซมนะครับ โอ้นะครับมื้อนี้อาจารย์ได้ เถียงหน้าหน่อยใหม่ตัวนี้
เสียงหน้าไหม
เถียงหน้า
ใส่สดบ่
บอกคลิปครับอาจารย์
คลิปบ่
ดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวผมปิดไมค์นะ ครับผมโอ้รับโทรศัพท์ตลอดเลยเนาะอาจารย์เนาะช่วงนี้
รับคนโทรเข้ามาหลาย ตีหนึ่งตีสองก็ยังโทรมาก็เลยรับว่า คือโทรมาเด็กแท้ <laughs> บ่รับบ่นอนบอกว่าหนูอยู่ต่างประเทศหนูโทษที่อาจารย์มานะ
อ๋อคือเวลามันบ่ตรง
บ่ลาบ่ตรงกัน อาจารย์กำลังโป้งหัวกับเที่ยงคืนตีหนึ่ง ก็มีลูกศิษย์ลูกหาติดต่อเข้ามาเยอะมาก
ครับผม
ได้ติดต่อมาหาอาจารย์แล้วก็ที่ได้ร่วมในเรื่องของผลไม้ในจากไหว้พิธีไหว้ครู ก็บอกบุญไปยัง FC ของบ่าวศักดิ์
ครับผม
บอกประชาสัมพันธ์ไป ทาง FC บ่าวศักดิ์ว่า งวดนี้รัฐบาลไทยดีใจกับคนที่ถูก59งวดนี้คนถูกเยอะมาก
เม็ดเดียวเลยนะอาจารย์
เม็ดเดียว59ถูกเยอะมาก แล้วก็อาจารย์ต้องบอกเลยว่า งวดนี้เป็นงวดที่อาจารย์คิดว่าคนถูกเยอะที่สุด เพราะงวดที่แล้วอาจารย์วางให้962ออก62
ครับ
งวดนี้ออก วาง59ออก59
แม่นมากเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์ก็เลยว่า
อาจารย์แซม
ให้ตรงๆช่วงนี้ให้ตัวไหนก็คือออกตรงๆเลย อาจารย์ก็บอกว่าบ่าวศักดิ์นี่อาจารย์ก็ย้ำให้
แม่ครับผม
มาหาอาจารย์บ่าวศักดิ์บอกว่าอาจารย์ได้ตัวไหน อาจารย์ว่า บ่าวศักดิ์ ถ้าอยากได้เงินงวดนี้ไปซื้อเอาโหลดตัวเดียว
ครับ
หาเก่าบ่าวศักดิ์ก็ว่าเดี๋ยวผมสิลงทุนนะอาจารย์ อาจารย์ก็บอกกอกใส่หู
ครับ โดยแท้บ่ได้ต้องขอจด
เพื่อที่แท้ไปติดงานพาไปลงลืม
ว่างไซกันกับ
บัตรเลขออกมา
โอ้ย
ตัวเดียวแคนๆบัตรเลขออกมาตัวเดียวเลย
แม่นครับ แม่นเกินนะครับอาจารย์แม่นเกิน มันเป็นเลขมาจากความฝันของอาจารย์ที่ตามที่ผมมาโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์ฝันว่าถือตำรวจจับเนาะครับ
ถูกตำรวจจับแล้วก็ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้เนื้อก่อนไงว่าที่ว่าแบงพูดนะโค้งสุดท้ายให้บอกเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง
เนาะ
อาจารย์ให้ทั้งหาเก้าให้ทั้งหกหา ในช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดให้ตั้งแต่
แม่นครับ
รู้สึกว่าเรามาย้ำอีกวันหวยออกก็ให้ไปอีกทั้ง65ก็ให้ไปอีก ก็เลยว่าฝากประชาสัมพันธ์ทาง FC บ่าวศักดิ์คักเอาโลดหรือว่า ฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง FC ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านวันที่5เด้อ ใครที่สามารถเดินทางมาหาอาจารย์ได้ก็เดินทางมาหาอาจารย์ได้ที่บ้านเกาะแก้ว บ้านเกาะแก้ว บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ที่ตำหนักใหญ่อาจารย์ ตำหนักของอาจารย์ก็จะอยู่ที่ติดทุ่งนา
ครับ
อยู่ที่ทุ่งนา มาทางวัดประทีปธรรมถ้ามาถึงบ้านเกาะแก้วเราก็ถามหาก็ได้ว่าบ้านอาจารย์ไปทางไหนวันที่5นี้จะมีพิธีเส้นไหว้ครูบาอาจารย์แก้บนแต่ย้ำว่าจัดไม่ใหญ่
ครับ
อาจารย์ย้ำว่าจัดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็จะจัดเป็นพิธีการเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ เพราะว่าเป็นการเปิดดวงเปิดภูมิที่ดี
ครับ
ในว่าเพราะว่า เมื่อปีที่แล้วเราเริ่มตั้งแต่ตุลาเลย ที่ว่า02
ถือว่าเป็นการครบรอบเนาะอาจารย์เนาะ
ครบรอบแต่ว่าปีนี้มาปังเร็วโพด ปีนี้เริ่มตั้งแต่กันยาเลย06 ตั้งแต่06แล้วก็62นี่มา
โอ้ ครับ
06 62งวดวันหนึ่ง62
ครับ
แล้วก็งวดนี้65กับ59ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
3งวดแล้ว
3งวดซ้อนแล้วนะครับ
3งวดซ้อนแล้ว
ปังก่อนครบกำหนด
ก่อนครบกำหนดนี่ต้องแบบ1 ตุลาแต่ มันปังมา2วันล่ะ
ถือว่ามาแรงแห่งตอนนี้นะครับผมสำหรับอาจารย์แซมนะครับ
เพราะอาจารย์เลขที่ได้อาจารย์ก็จะบอกตรงๆว่าอาจารย์เป็นคนกรรมฐาน นั่งสมาธิแล้วก็ ในเรื่องของการทำสมาธิ เลขที่ได้มาได้จากการนั่งดูแล้วก็มีเซนส์อาจารย์มีเกี่ยว ที่อาจารย์ไม่สามารถบอกได้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในเรื่องของตัวเลข
ครับ
ก็บอกไม่ได้แต่รู้แต่ว่าอาจารย์เป็นคนมี เซนส์ มีฌานที่เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ลูกศิษย์ลูกหาที่จะเดินทางมาหาอาจารย์ก็เดินทางมาหาอาจารย์ได้ที่บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
เริ่มกี่โมงครับอาจารย์
เริ่มเวลาตั้งแต่9 โมงแล้วก็หย่อนก็ประมาณสัก9 โมงครึ่ง
ครับ
กำลังดีเพราะว่ารอจากคนที่เดินทางมาจากใกล้ไกลได้มาหาอาจารย์ ก็จะได้มาก็มาถึงพอดีหรือว่าใครที่ได้โชคได้ลาภจากอาจารย์ ได้โชคได้ลาภหรือว่า คนที่อยากร่วมสนับสนุนในเครื่องเซ่นไหว้ของอาจารย์ปู่
ครับ
อยาก ที่จะร่วมเซ่นไหว้เนาะ
แม่นครับ
ในงาน ตามกำลังศรัทธาเฮาผู้ละ100 200หรือแล้วแต่เฮาสิถวายให้อาจารย์ เอาไปซื้อผลไม้มาไหว้ครูบาอาจารย์ในเรื่องของการแก้บนก็สามารถโทรมาหาอาจารย์ได้ เนาะเดี๋ยวเบอร์โทรอาจารย์ก็จะเขียนให้เนาะ
ครับแล้วอาจารย์มีการตอนนี้คืออาจารย์ก็เปิดรับลูกศิษย์เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็เปิดรับลูกศิษย์คือเก่า ก็อยู่คือเก่าแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าลูกศิษย์มาหาอาจจะไม่ได้อยู่ในห้องพระ ก็อาจจะนั่งอยู่
เถียงนาหน่อย
เถียงนาหน่อยบางนี้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดสิมาปรึกษาหยัง เบิ่งดวงหรือว่าในการเขียนลายมือเศรษฐีหรือในเครื่องสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงเสริมชะตา
ครับ
แก้อะไรต่างๆมีปัญหาอะไรก็มาหาอาจารย์ที่บ้านได้ไม่อาจารย์ว่าถ้าจะในเรื่องนี้ให้มาหาอาจารย์เองที่บ้าน ไม่แนะนำให้โทรมา
แม่นครับ
เพราะว่าโทรมาได้ก็คือเก่า โทรมาได้ก็มาไม่ได้หลายคนถ้าเดินทางมาหาอาจารย์ได้ก็เดินทางมา
ครับ
ในเรื่องของการแก้ดวงหรือว่าในเรื่องของการดูดวงอะไรก็แล้วแต่ต้องเดินมาทางมาหาอาจารย์เอง
ครับ
เดินทางมาหาอาจารย์เอง แต่อาจารย์ก็ส่วนมากไม่ค่อยได้ดู ถ้าใครมาหาก็จะทักเลย ก็จะรู้เลยด้วยอาจารย์ก็ด้วยย่อยยานของอาจารย์ ก็จะทักเอง
ทักเองนะครับเนาะ
แต่ถ้ามีปัญหาหรือว่าอะไรทุกคนที่มาก็จะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็ค่อยปรึกษาแต่ก็เดินทางมาหาอาจารย์ได้ที่บ้านเกาะแก้ว
ครับ
บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
คือจับพิกัดมาได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่จับพิกัดมาได้เลยถ้าใครมาไม่ถูกก็จับ GPS มาว่าโรงเรียนบ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ใครที่ฟังไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไป ฟังใหม่ได้
ครับ
แล้วก็เขียนลงกระดาษเนาะ
ครับ
แล้วก็สำหรับลูกศิษย์ลูกหาคนไหนที่จะช่วยในเรื่องของ ผลไม้
ครับ
ในเรื่องของผลไม้คาวหวานในเรื่องของ เครื่องเส้นถวายอาจารย์ปู่วันที่5ก็สามารถโทรมาหาอาจารย์ได้ที่
ครับ ครับ
เบอร์โทรศัพท์
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้
ติดต่อหาอาจารย์แซมเลยนะครับผม ใครที่ อยากจะให้ทางอาจารย์จัดแจงรอ โดยที่เราไม่ต้องซื้อก็ได้เนาะให้
แมน
จัดแจงกับอาจารย์เลยแล้วเรามาเดินทางมาเปล่าๆก็ได้คืออาจารย์จะเตรียมไว้รอเลยอย่างนี้นะ
แมน
ครับผมเพราะว่าเพิ่นบางคนเพิ่นเทื่อสิเดินทางเทื่อสิซื้อของมันสิเสียเวลาเพิ่น เดี๋ยวอาจารย์แซมเขาจะจัดก่อนวันนะครับผม
แมนคือจัดก่อนวันก็ใครจะเดินทางมาซื้อมาเองก็ได้
เพิ่นสิจัดซื้อเตรียม ครับ
ซื้อพวงมาลัยมาเองก็ได้หรือใครสะดวกเดินทางมาเองก็ซื้อมาเองก็ได้
อืม
แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกมาหรืออยากร่วมบุญอาจารย์หรือเป็น ส่วนหนึ่งในของ เครื่องเส้นถวายอาจารย์ครูบาอาจารย์
อืม
ก็ตามนี้เลย
ครับผมเบอร์โทรอาจารย์แซมนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ 062-579-7475ก็สามารถโทรมาใครที่เห็นเบอร์ก็แคปไปเลย
ครับ อืม
แคปไว้ก็โทรมาได้ที่ 062-579-7475
ครับ
โทรมาหาอาจารย์แล้วก็ สำหรับใครที่อยากร่วมในเรื่องของบุญแล้วก็ในร่วมของใน ไม่ใช่ร่วมบุญ <laughs> ร่วมเคลื่อนร่วมมีหยัง
บูชาครูเซ่นไหว้
ประสงค์เครื่องเส้นไหว้ได้ร่วมกันน้อมถวายครูบาอาจารย์เส้นไหว้วันที่5จะถึงนี้หรือว่าถ้าใครเดินทางมาได้ก็เดินทางมาได้เลย
ครับผม อืม ครับ
ที่บ้านเกาะแก้ว
ครับ
ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ครับ
แล้วใครมาไม่ถูกก็จับ GPS มาในวันที่ 5จะถึงนี้อีกไม่กี่วัน
ครับ ครับ
อีกประมาณจากมือวันนี้วันที่ 2วันที่ 3 วันที่ 4วันที่5อีก
มื้อนี้วันที่2แล้วครับ 4 5 อีก 2-3 มื้อ
2-3 มื้อก็ฮอด
ครับผม
ประมาณ 9:30 นก็จะมีพิธี แก้บนแล้วก็เซ่นไหว้ครูบาอาจารย์
อืม
ก็จะมีการ ทำพิธี ในเรื่องของการอัญเชิญครู
อืม อืม
ผู้ประสาวิชาลังหลวงพ่อกบวัดเขาสริกาแล้วก็ทั้ง
อืม
อาจารย์ปู่สมหวังดวงสวรรค์
ครับ
ซึ่งเป็นครูสอนในเรื่องของสมาธิในการเพ่งกสิณ ที่อาจารย์เคยปฏิบัติอยู่กับท่านมาสมัยก่อนเนาะ
อืม ครับผม
แล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มา กราบไหว้บูชามาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้อยู่ที่ตำหนักใหญ่
ครับ
เนาะตำหนักใหญ่
อืม ถือว่าเป็นพิธีสำคัญเนาะอาจารย์คือมันครบรอบ 1ปีกับการ
ครบรอบ1 ปีกับการที่ ให้หวยมา
อืม
ที่ว่างวดก่อนก็ช่วงนี้
อืม
แต่ถ้าดีก็คือยังไม่สุดเท่าไหร่
อืม
ตอนช่วงนั้น ที่แบบสุดมากเลยคือแบบ คือช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ
ปังๆเลยวะอาจารย์
ปังมากแต่ตอนนี้มันอาจารย์ก็ถามว่าปังไหมอาจารย์ก็ปังนะ เพราะว่ามาปังเร็วมากเกิน3 งวดแล้ว
อืม อืม ครับ
62ก็เกือบแตก3ตัวงวดเมื่อกี้ก็65กับ59ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้สุดยอดเลยอาจารย์
มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วอาจารย์จะบอกว่าเลขอาจารย์ที่ให้ลูกศิษย์ไปไม่ได้ว่าเอาจากการคำนวณ
ครับ
ไม่ได้เอาจากไปเอาที่ต้นไทรต้นโพ
อืม ครับ
ไม่ได้ไปเอาที่จอมปลวก
ครับ
ไม่ได้เอาแบบมาให้ลูกศิษย์โดยที่อะไรนะเลขที่อาจารย์คืออาจารย์ได้นั่งกรรมฐานแล้วก็เซนส์ของอาจารย์ที่กำหนดจิตพิจารณาแล้วก็มีตัวเลขลอยมาเห็นตัวสีแดง
อืม ครับ
จึงได้นำมาให้ลูกศิษย์ได้เสี่ยงหากันเพราะว่าเงินแต่ละบาทมันหายาก
อืม
อาจารย์ต้องเอาตัวที่เด่นที่สุดที่ชัวร์ที่สุดเอามาให้ลูกศิษย์ซื้อกัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะเอา ให้แบบอันนี้เดี๋ยวลูกศิษย์เขาก็ไปบางคนเสียเยอะ
อืม
เสียเยอะ ก็จะเตือนสติไว้ด้วยในการลงทุนในเรื่องการซื้อหวย
ครับ
ในความโลภของคนน่ะมันมีอยู่แล้ว
อืม
อาจารย์ถึงจะบอกว่าให้ลูกศิษย์เล่นอย่างมีสติ
อืม
เราคิดว่าเราเล่นแค่นี้ไปเราไม่เดือดร้อนเราเล่นได้แต่อย่าเล่นจนตัวเองต้องเป็นหนี้เป็นสินต้องเดือดร้อนเพราะสิ่งเหล่านี้มันบอกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน
ครับ <chuckles> ครับ อืม
ก็เหมือนชีวิตคนเราก็ยังไม่มีอะไรแน่นอน
ครับ
มีขึ้นมีลง มีหลงมีลืม
ครับ
มีเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา
อืม
หวยเหมือนกันไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรคำว่าแน่นอนมันไม่มีสำหรับหวย
ครับ
ให้ทุกคนนั้นมีสติในการลงทุนมีสติในการเสี่ยงโชค
อืม
ให้มีสติในการลงทุน
ครับ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีความแน่นอนเราอย่าเอาแน่เอานอนกับมัน
อืม
จำคำที่อาจารย์ไว้แล้วก็อย่าประมาท
ครับ
เราอย่าเอาแน่เอานอนกับมันเราอย่าประมาท ทุกอย่างมันมีมามีไปมีเกิดมีดับได้หมดทุกอย่าง
ครับ
ให้เรามีสติในการลงทุนมีสติในการเสี่ยงโชคใครที่มีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์ตั้งแต่อดีตชาติหรือใครที่มีบุญต่อกันกับอาจารย์มีจิตจำนงที่ดีงาม คุณก็จะถูก ใครที่ไม่มีดวงไม่มีบุญต่อกัน เห็นก็เลื่อนผ่าน ก็ไม่ซื้อก็มีบางคนเขียนให้ในมือ ไม่ซื้อก็มี ใครที่มาหาอาจารย์ที่บ้านนะอาจารย์บอกตะคอกใส่หู บอกว่าหวยจะออก59
ก็บ่ซื้อ
ก็ไม่ซื้อ
ครับ
อาจารย์ถึงบอกว่า เห็นไหม ทีมงานกองฉลากพัด ทีมงานลอตเตอรี่พัด
ครับ
อาจารย์ก็บอกแอมหวยจะออก59คนไม่มีดวงก็ไม่ซื้อพอหวยออกมาก็ออกมา59จริงๆอาจารย์ถึงเปรียบว่า นี่แหละคนมีดวงเราก็จะถูก ส่วนคนไม่มีดวงไม่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันหรือบุญไม่ถึงบารมีไม่เกิด
ครับ
มันก็ยังมาไม่ถึงก็เหมือนบ่าวศักดิ์
ครับ
ไม่ต้องไปว่าคนอื่นคนไกล
ผมตรงๆเลย
เนี่ยบ่าวศักดิ์มาหาอาจารย์ที่บ้านนี่
ครับ
อาจารย์บอกบ่าวศักดิ์ งวดนี้ก่อนที่จะออก YouTube ไม่ต้องไปบอกให้ใครซื้อนะ
ตัวเองซื้อก่อน
ให้ตัวเองซื้อก่อน
ครับ
อาจารย์ก็มองหน้าบ่าวศักดิ์เลยว่า คือสิบ่ซื้อดอกเบิ่งส่งๆเพิ่นก็ว่ายังก็บ่าวศักดิ์นี่ก็ยังบอกว่าผมสิไปนำอาจารย์ ผมสิซื้อกันนะลงทุนกับอาจารย์นี่ตัวเดียว59นี่พุ่นล่ะ
ครับมันมีแนว
บาดไปว่าอะไรไปพบออกแบบนี้ไปปุ๊บ มันมีอะไรติดงาน
ครับงานพาทำเวลาแล้วก็ไปฮอด
ให้ลืมไปเลย
แม่นครับ
ให้บ่าวศักดิ์ลืม ก็เลยลืมไปเลย
ถือว่าบุญบ่ฮอด
บุญบ่ฮอดจอดบ่ถึงบุญบ่สัมพันธ์
แต่ว่าอาจารย์บอกตัวเดียวเด็ดๆเลยนะ FC นะครับผมโทรมาตอนเช้าอาจารย์ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ
คือเก่า บ่มีเปลี่ยน
คือตัวเลขนี่ลอยเป็นสีแดงเลยมากอาจารย์ตอน
สีแดงตอนที่อาจารย์นั่งสมาธิสีแดงก็สีลอยมา ก็ดีใจนำลูกศิษย์บางเทื่อ อาจารย์ก็ไม่ได้อยากได้หยังนำไผหลาย เราไม่รู้ว่าลูกศิษย์แต่ละคนมันมีภาระไม่เหมือนกัน บางคนติดหนี้รถบางคนติดหนี้บ้านบางคนหนี้สินธนาคารจะยึดเราเห็นหน้าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบางคนได้ยินแต่เสียงเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง บางคนเขาทุกข์จะตายอยู่แล้ว
ครับ
อาจารย์เขาบอกว่าถ้าเลขถูกนะถ้าเราถูกเลขอาจารย์ถ้าเราคิดว่าโอเคเราแบ่งปันให้อาจารย์ช่วยอาจารย์ค่า บูชาครู ค่าผลไม้ได้เท่านี้นะอาจารย์ได้ไม่เป็นไรเราอย่าถ้าเราคิดว่าเราถูกน้อยไม่พอนี่อะไรก็เก็บไว้ใช้ก็ได้หรือว่าอยากมอบให้อาจารย์สัก100 200อันนี้ก็ไม่ว่ากัน คือเราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงเหมือนคนหนึ่งเป็นพิการโทรมาหาอาจารย์เดินไม่ได้ มีเงินอยู่500ติดโต
ครับ
จักสิฮอดสิ้นเดือนบ่ก็โทรมาหาอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าเองไปซื้อเอา59นะอาจารย์มา ก็ไปซื้อเอา59 พอหวยออกเขาโทรมาหาฮ้องไห้เลย ว่าอาจารย์ได้ต่อชีวิตหนูไป
ต่อชีวิต
ได้ต่อชีวิต
แม่นครับ
ได้ต่อชีวิตไป นี่แหละเฮาจึงว่าได้ยินแต่เสียงเฮาบ่ฮู้ได้เขาเป็นจังได๋เพราะเขามาหาเฮาบ่ได้เขาบ่เฮาบ่ได้เห็นว่าผู้นี้เป็นจังซี่ผู้นี้เป็นจังไดผู้ใดชั่วผู้ใดดีผู้ใดงามผู้ใดบ่งาม
ครับ
เฮาได้ยินแต่เสียงเฮาบ่ฮู้บางคนทุกข์พอตายแล้ว โทรมาหาครับทำท่าหัวเราะคิกๆอาจารย์หัวเราะแต่เฮาบ่ฮู้ว่าเขาเป็นจังได
แม่น
เฮาบ่ได้เขาบ่ได้มาหาเฮา แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับแม่น
ก็สำหรับลูกศิษย์ของอาจารย์ก็ประชาสัมพันธ์ไปวันที่5เนาะ
ครับวันที่
วันที่5ใครที่เดินทางมาหาอาจารย์ได้ก็ให้เดินทางมาที่บ้านเกาะแก้ว บ้านเกาะแก้ว ตำบลเกาะแก้วอำเภอสามโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เดินทางมาเลยช่วงพิธีก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆ9โมงถึง10โมง ใครที่มีเครื่องเส้นถวายดอกไม้บูชาครูอะไรแล้วก็สามารถเดินทางมาได้ มาหาอาจารย์ได้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง FC ของบ่าวศักดิ์คักอโรดใครที่อยากมาหาอาจารย์ตัวเป็นๆมาหาอาจารย์แซมไม่ไปได้ไปพอแล้วตัวเป็นๆนี่แหละว่าท่าน
ครับ <laughs>
มาหาเราเฮาวองก็จะมีวัตถุมงคลให้
ครับ
เป็นใครที่ค้าขายหรือว่าใครที่ชอบในเรื่องของค้าขายหรือในเรื่องของ ดวง เสริมดวงก็จะมีวัตถุมงคลให้แจกให้สำหรับลูกศิษย์ที่เดินทางมาหาอาจารย์
ที่เดินทางมาโดย
ในวันที่5เดินทางมาหาอาจารย์ในวันที่5ก็จะได้เซ่นไหว้บูชาครูในวันที่5พร้อมกัน
แล้วคำถามนี้ต้องมีแน่นอนครับอาจารย์คือหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วอาจารย์จะมีการปล่อยแนวทางไหมครับ ปล่อยแนวทาง ต่องวดเลยไหมครับหรือยังไงวันที่5เนี่ย
อาจารย์ขอไม่รับปากได้ไหม
คือแล้วแต่นิมิตอาจารย์
แล้วแต่นิมิต อาจจะมีหรืออาจจะไม่มี ก็ได้
ครับ
หรืออาจจะมี หรือปูแล้วสิให้ตัวใดเข้ากับ
ตัวนั้นก็แล้วแต่ปู่ว่าสิมานิมิต
เมียนสิมาเมื่อนั้นหรือว่าคนที่มาก็อาจจะได้วันนั้นเลยก็ได้
ครับ
นี่แหละบอกว่าได้รับปากบ่ถึง
ชัดเจนแล้ว
รับปากบ่ได้เนาะ
ครับ
แล้วแต่บุญภาวาสนานำหรือแล้วแต่วันนั้นจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ของเพิ่นสิมานิมิตอาจารย์เนาะครับเนาะ
แม่น เพิ่นสิมานิมิตมื้อนั้นล่ะสิเป็นจังไดเฮาก็คอยเบิ่งเอามื้อนั้น วันนั้นจะเป็นยังไงเราค่อยดูเอา
ครับ
สิเป็นจังไดก็เบิ่งเอาเด้อว่า แต่ฮู้แต่ว่ามื้อนั้นต้องมีแน่แน่นอน แต่บ่ฮู้บ่บอกว่าสิมีหยัง
ครับ
อาจารย์ถึงบอกว่าให้ลูกศิษย์ทุกคนใครที่สามารถเดินทางมาได้ก็เดินทางมา ใครที่อยากร่วมบุญกับอาจารย์ก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรข้างต้นคลิปนี้
ครับ
ที่อาจารย์ได้ให้ไปแล้วสำหรับงวดนี้อาจารย์คิดว่าเราจะปังเราจะเฮงกันอีกแน่นอน คิดว่าบ่น่าพลาด
16 ตุลานี้
16 ตุลานี้
ปังแน่นอน
เราจะได้เงินก้อนเราจะได้เงินก่อนสิ้นปีใหม่แน่นอน อาจารย์จะทำให้ทุกคนหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินทอง กันทุกๆคนของ FC บ่าวศักดิ์คักเอาโลด
ครับ
ติดตามใครที่เห็นคลิปก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เด้อ สองทาง ให้ทุกคนมั่งมีร่ำรวยเงินทอง
ครับ
วันที่5เฮาก็สิมาเจอกันอยู่เมืองนี้ละ
แม่นครับได้มาปักหลักแต่เช้าครับที่5
แม่น ถ้าผู้ใดสิมาเดินทางก็ให้เดินทางมาแต่เช้า
ครับ
มาหาอาจารย์มาฮอดนี่มาแต่เช้าพุ่นละ
ครับ
ก็สิมีพิธีการเซ่นไหว้ครูบาอาจารย์ อยู่เมืองนี้
หรือใครที่ไม่ได้มานะครับก็ติดตามทางช่องเลยนะครับเราจะไลฟ์สด วันที่5นะครับผม
วันที่5
หรือผู้ใดอยากโทรมาเรียนน้ำอาจารย์โทรสอบถามเขาก็เดี๋ยวขอโชว์เบอร์โทรอีกทีนึงอาจารย์ก่อนจะลงคลิปเบอร์โทรที่อาจารย์เขียนเมื่อกี้
ใครที่จะโทรมาหาอาจารย์ก็นี่เด้อ
ครับ
062
ครับ
579 7475
ครับ
ร่วม ผลหมากรากไม้ผู้ใดมาบ่ได้ก็โทรมาร่วมบุญก็ได้
ครับ
ร่วมอนุโมทนานำกัน ให้ครูบาอาจารย์เฮา ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทกรรมฐานเนาะเบอร์โทรนี่ 062-579-7475 โทรมาหาอาจารย์ได้แล้วก็ถ้าใครเดินทางมาได้ก็ซื้อผลไม้มา ซื้อน้ำกินน้ำยังมาเฮาก็มาซอยกันน้ำส้มน้ำขวด เหล้าเบียร์มื้อนี้ก็ซื้อมา
ครับผม
เพราะว่า ปูทางปูอันนี้ ส่วนมากถ้าเซ่นไหว้ก็จะมีเหล้าขาวเจ้าที่เจ้าทาง เดี๋ยวเขาก็ซื้อมากก็จะมีการแยกเส้น ผลไม้ก็จะสิเส้นพระพิฆเนศ พวกหัวหมูเขาก็เส้นต่างหาก เขาสิแบ่งเส้นกันเขาสิแบ่งแยกกันจังซี่นะคือการเปิดภูมิ เปิดภูมิจุดภูมิที่ดี สำหรับลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกๆคนงวดนี้ก็ขอให้งวดต่อไปนี้วันที่16ก็ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เนาะ
ครับผม
เห็นแล้วก็ให้รวย
ครับ
ให้ปังให้เฮง
ครับ
ให้หมดหนี้หมดสิน หมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์หมดโรคหมดภัย ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ครับผมอาจารย์
ให้ร่ำรวยร่ำรวยในงวดนี้ต่อไป
ครับผม
งวดหน้าเฮาก็สิมาพ้อกันใหม่
ครับ ได้แน่นอน16
ได้แน่นอน
ครับผม
กดรอคอยได้เลยใครเพื่อกดถาไว้เลยกดรอไว้เลย
ครับ
กดบ่แม่นหยังไดแต่เฮากดมันก็สิเห็นคลิปดุ
แม่นครับผม
เฮาก็สิบ่พลาดถ้าผู้ใดพิมพ์ว่า รอคอย กดพิมพ์รอไว้
ครับ
มันก็สิเฮาก็สิบ่พลาดคลิปต่อไปมันก็สิขึ้นมา เอาเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็อาจารย์ก็ ขอให้สุขทุกคนอยู่ดีมีแห้งเจอกันวันที่5เนาะ
ครับผมอาจารย์
สาธุสาธุ
สวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุ